การ์ตูน
No, no, he jumps and he's really happy. Really, really happy.
พี่พี่กุ๊ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจะทุ่ม
โอ้ยมีบาร์ ด้วยอ่ะ
You said what, what มีชุดว่ายน้ำไหมครับ
ครับ
We're working at my house. The house is not quite finished yet, but it's good to see you, buddy. สวัสดีครับ Good to see you. Oh my gosh. And Cookie, he wants to come out. He really likes people. Come on, Cookie. Come on. We'll go outside. Come on, go outside.
พ่อ
You don't like dogs.
ชื่ออะไรคุกกี้
อะไร
Cookie, Cookie ครับ
ลูกสาวไปไหนล่ะ
เออลูกสาว
ลูก ลูกลูกบอกลูกสาวมาคุยกับลูกสาวผมหน่อย
ลูกสาวลูกชายเขาหล่อนะ ลูกสาวสวยลูกชายหล่อเลย
คนลุกเลย
ว้ายเขาออกแบบบ้านสวยอะ
หนุกมาก
ว้าวว้าวว้าวนี่ครับท่านผู้ชม
นู่นไงลุงหลุนไปดูดิพี่กู๊ดผลิตไอเนี่ย
นี่ครับ การออกแบบบ้านอะไม่ต้องออกอะไรนี่ครับทำสระน้ำแค่นี้ นี่เอาอือ
ฉี่แล้ว
อืม แล้วเราก็มีที่นั่งกินเบียร์แล้วครับในมือ
เบียร์ครับบาร์เบียร์นั่นบาร์เบียร์เขา
บาน โยนมันยูโยนห่วงใส่ดิ โยนห่วง
โดนแล้วไม่เข้าสักที
โยนบอลโยนบอลโยนบอลเขาห่วง
อืม
เอาของขึ้นมาไม่ได้
Hey, uh, this is my daughter, Tasha.
สามสอง
You can talk to her in Chinese or English or Thai.
ฮะ
And uh, this is Jeep.
ที่ป่ะที่ไปเนี่ยคุยกับเขา
This is
โอ้ยสวยอ่ะ สวยเหมือนแม่เลยอ่ะ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ชอบเตะบอลเนี่ย
สิบสามเองเหรอ ตัวใหญ่มากอ่ะ
ชอบเตะบอล
It's um, she look older than thirteen, huh?
หุยสวยเหมือนแม่เลยพูดพูดสอนภาษาอังกฤษพี่หน่อย
Oh, really?
อ่ะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะห้ามพูดไทยนะ
<laughs> Uh, คุณ
อยู่บนบ้านเหรอ
later, don't forget, okay?
อ๋อ พูดภาษาอังกฤษกับพี่เขาหน่อยดิ
เออ
ฮะ
โง่เลย
สอนสอนหน่อย สวยอ่ะ มิสเตอร์กู๊ด
ในในรูปในรูปเหมือนตัวจริงต่าง
ลูกชายก็สวยลูกชายก็หล่อ
ไม่รู้ใจหน่อยกัน
ยกขึ้นเออ หล่อ
You want to see my son? Can you go get C J?
อืม อืม
ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่เคยเห็นลูกชายใช่ไหม
เอาแก้วให้คุณจาตูมก่อน
โอ้
คุณจี๊บ I don't think you knew I had children.
สวย ไอเดีย
You didn't know I had
อืม
งมของอยู่
ที่เปียกไหมเนี่ยเปียก
ไม่เปียก
พี่สวัสดีครับขออนุญาตบันทึกภาพนะครับ
My wife and my son.
ครับโอ้โห นี่ครับฮัลโหลโอ้โหรูปหล่อไม่ไม่มาไทยเลยไปต่างประเทศหมดเลยหน้าตา
Yeah.
นี่ถ้าไม่เห็นหน้าแม่นะไม่เชื่อเลย
คุณจะทุ่ม
นึกว่าอยู่ต่างประเทศหมดเลย โอเคโอเค
I I like the shirt.
เดี๋ยวพาไป บินพารามอเตอร์เลยเนี่ยวันเนี้ย
I like the shirt. I like the shirt.
อ๋อ
นี่คนนี้คนนี้ผู้หญิงอาจจะบู๊กว่า
ใช่ไหม
คนนั้นจะ
โอ้โห
หมกอยู่แต่ในห้อง
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่าจะได้มานะ ลูกศิษย์
น้องใช่ไหมที่เรียน ซี แอล ซี ใช่ป่ะใช่ป่ะคนนี้ตอนเด็กๆจำได้
แต่ก่อนตอนเด็กใช่ครับใช่ครับ
หนูเรียนภาษาจีนนะคะ กระโดดเลย
เรียนภาษาจีนกับ
ที่
Okay, I'm all right.
ญี่ปุ่นยังไม่เกิด
ซี แอล ซี ที่อยู่ตรงข้าม
ไม่ที่เรียนตั้งแต่
นี่
โลโลตัสอ่านี่เจ้าของ
สมัยเด็ก
Oh, that's okay. ไม่เป็นไรครับ
ไอ้ฝั่งตรงข้าม
ใช
ๆมิสหนุ่ยคุณหนุ่ยทำไม่ได้มั้ง
่ ใช่ คุณหนุ่ยที่หนูพ่อไปส่งหนูตอนเด็กๆอ่ะ
แต่ ต้องต้องแม่แม่จำได้
ใช่
อันนั้นอันนั้นอังกฤษเหรอ
อังกฤษที่ลูก ซี แอลซีไง
ที่เรียนภาษาอังกฤษอ่ะที่เรียนภาษาอังกฤษ
อ่านี่เจ้าของเนี่ยลูก
นานมากก็ตั้งแต่หนูเห็นพ่อบอกว่าอยู่ตั้งแต่อนุบาลปหนึ่งอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะเออเออเออตัวเล็ก
อืม ใช่ครับตั้งแต่ตัวเล็กๆใช่ครับ คุณ คุณหนุ่ยไงพ่อสนิทกับคุณหนุ่ยไงลูก
ๆคุณหนุ่ยเดี๋ยวไว้ต้องต้องให้คุณหนุ่ยรู้ว่าโตขนาดนี้
คุณหนุ่ยจำหนูได้
Kunoi, you remember Kunoi, right?
ใช่อืมดู
จำไม่ได้
happy นะ
Happy.
กุด
Talk to her. Um,
โอ้
I, I every night I get in my pool. Every night I just listen to music.
what year are you in? First freshman in university?
แล้วบอกจะพูดจะพูดเวลาออกมา
คุณแม่จบจุฬา
ใช่ไหม
แล้วก็อะไรอยู่
อ๋อ transferring
คุณแม่จบจุฬา อืม
Yeah.
transferring to another university.
อืม ดูครับมิสเตอร์มิสเตอร์กูด
ไอ้คุณจะทุ่มครับไปข้างข้างล่างบ้านครับเล่นกอล์ฟได้ครับ
มารับโทรศัพท์หน่อยแมนยู
ข้างล่างบ้านครับ
ปิดปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
โอเค
อะไรน้องศูนย์
ปิดเพลงก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
โอเคแป๊บหนึ่ง
น้องศูนย์
Stop.
ศูนย์
อืม สกูดเขา ออน
Hey Google, stop. Stop, stop. Stop music.
ให้พี่กูสั่งดิ
อืม
เราต้องตามด้วยระบบเสียง
ลุงศูนย์ลุงศูนย์ดูพี่กูนะพี่กูจะทำอะไรให้ดู
อืม
Hey Google, stop.
ให้ดู
ที่ดักยุงที่ดักยุง
ลุงศูนย์
คุยภาษาเคป๊อป
ลุงศูนย์
เด็กไม่รู้ชอบหรือเปล่า
อืม โอ้โห โอ้โห
โอ้จะทุ่ม I can I need your glass. เป็นจักรยานจำได้ไหมครับ
จำได้จำได้
Come from Area seventeen นะ
แบ่งมาให้ใช้ที่ที่นู้นมันหลายคันแล้วโอเค
โอเคไหมครับ
นี่ครับเขาผลิตอุปกรณ์เองครับท่านผู้ชม หลังบ้านเป็นอุปกรณ์เล่นเกม มอเตอร์ฮาร์เล ย์
Go back there, go back there.
นะ
Move.
ไหน อืม
Okay.
ไหน
Inside.
ไหน เขามีอะไรให้ดูครับ ว้าว
อีกทีนึงก่อน
หอตีกอล์ฟ ที่สนามทำสนามกอล์ฟหลังบ้านครับคุณผู้ชม นี่บ้านเขาใหญ่มากสวยด้วยครับ ที่กอล์ฟ ที่เล่นกอล์ฟของบ้านพิตาพุทธ อืม นี่ครับชาวต่างชาติเขาจะมีห้องเก็บของหลังบ้าน เราไปดูด้วยว่าเขาเก็บอะไรไว้ ทุกที่เลยที่เราเคยดูหนังฝรั่งเขาจะมีห้องเก็บของ นี่เป็นอุปกรณ์ช่างครับ อุปกรณ์ช่างเขามี จัดหมวดหมู่ในการเก็บของ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ บ้านเขา อืม โอเค สุดยอดสวยมาก อืม ถังน้ำมันก็มี
I remember
ตัวตัดหญ้า
I tried to
นี่
and I saw you.
จักรยานครับนี่จากร้านเอเรียทิปจักรยานจากร้านเอเรียมาอยู่นี่สวยงาม
So much more I didn't feel that.
<laughs>
กี่บาทอะซื้อต่อเลย
เออเขาเอามาจากร้านไงพี่ คุงเอามาให้
Right here
เฮ้
is your, your hot water shower.
เขาเขาจ้องอยากได้หลายวันแล้ว
Waterfall.
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ที่อาบน้ำลูกยิบไปอาบน้ำ เลยเป็นยูเข้ามาอาบน้ำแล้ว
When you finish swimming, you can go in there and shower. It's hot water and
โอ้
ยังไม่อยากขึ้นมั้ง
เป็นยูอาบน้ำดิ
ยังไม่อยากขึ้นมั้ง
มันทำไมมันร้อนอ่ะ
อาบน้ำอุ่นไงลูก
ยังไม่อยาก
เป็นยูไปอาบน้ำแล้ว
Okay, so Chief, what would you like to drink?
เป็นยูแล้ว
ร้อนจี้เลย
นี่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับแต่เป็นคนแคระครับ ตัวเลยแค่ นี้
Chief, you want Nam Dang, Coke, Sprite?
<laughs> พอพออุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถามอยู่ปสามเอง ตอนแรกนึกว่าโตแล้ว
ชอบ ชอบมากเลย ชอบมาก
อันนี้จะมุม
นี่อันสกูตเตอร์ก็มี
มุมคุณพิมพ์เขาตอน
You remember that?
ศูนย์
Okay,
ซูดเนี่ยค่ะเขาจะอยู่
ศูนย์
like
เย็นๆเขาก็จะอยู่เนี่ยค่ะ
ให้เขาไปอยู่กับผมมาดีแล้ว เขาจะได้ไม่เหงา
I gotta buy a
รับโทรศัพท์หน่อย
แต่เขาชอบแต่เขา
charger.
พี่กูดเหรอ
ชอบเขาชอบเงียบ
รับ มันอยู่รับโทรศัพท์ดิน้องจิ๊บรับโทรศัพท์หน่อย เนี่ยเนี่ยโทร
I got over here.
คุณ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะถอยถอย
อืม เดี๋ยวว่า
I don't know. It's, it's like every now and then somebody calls.
โอเคฮัลโหล
โหลโจ
ฮะ
เรียนเสร็จยัง
พูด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 โคราชพูดโคราช
Is that for Kunjiba?
พูดโคราช
อะไรพี่โจ
ฮะ
ยังไม่เสร็จเหรอ
อันนี้คือมโนเองเหรอ
เสร็จกี่โมงอ่ะ
โทรมาพี่โจโทรมาฮะ
อ๋อ
ฮะ
โอเคโอเคโอเคแค่นี้
ฮะ เอ๊ะ เขาว่าไง
ขอบคุณครับ
เขาว่าไง เขาว่าไง
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
Eugene, we got it's kind of like a magic trick. You just kind of go.
เอ้า
ไม่ทำไม่ได้เลย
โหลอะไรพี่โจ อะไรซื้อของไปฝาก ไปละ
มาแล้ว มีโรคโรคเก่ามากครับ
คืออะไรเหรอ
รถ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 เสียงรถ
คนเล็กเขาเรียนตั้งแต่
อ่าเขามีตัวกดอยู่
ทุกปี
ไปสบายเลยเหรอ ไปสบาย
โอ้มีความสุขอ่ะเดี๋ยวไปดู
สอบสอบด้วยสอบเกรดแต่เพิ่งสอบไปครั้งเดียวสอบไปครั้งเดียวแล้วเขาก็เล่นพวกเอ่อ
อ๋อ
เชลโลอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยอยากลองอ่ะ
ไวโอลิน แล้วก็
เอ้ยอยาก สอนไวโอลินหนูหน่อย
พาเข้าไปในบ้านพา
basic basic ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณอาจารย์อาจารย์พาลูกศิษย์ไปในบ้านหน่อย
โอเค
นี่ปีเดียวกันกับพ่อนะลูกอาจารย์เนี่ย อาจารย์จบ
น้องค่ะน้อง
อาจารย์จบจุฬานะลูกอาจารย์จุฬานะเนี่ยบัญชีจุฬานะลูก
พี่กูเสียงรถ
คุณพ่ออายุมากกว่าเป็นรุ่นพี่
อาจารย์บัญชีจุฬาใช่ไหม
จุคารุศาสตร์
อาครูศาสตร์จำได้แล้วอ่าโอเคโอเคน้องจิ๊บไปลูกป่ะ
สอนค่ะเป็น
อาจารย์ผมขอโทษนะไม่ได้เอาอะไรมาฝาก
โอ๊ยไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งพิซซ่ามานะเดี๋ยวกำลังจะหาอะไรให้เด็กๆทานเหมือนกัน
ครับ เดี๋ยว อืมโอเคครับท่านผู้ชม โอ้โหมิสเตอร์กู๊ดออกแบบบ้านเนี่ย สวยนะครับทำเลมุมเขา นี่ครับ หลังบ้าน มีน้ำตก
คุณจะทุ่มครับ
มีน้ำตกโอเค ครับ
นี่แก้วคุณจาตูมอยู่
อืม ผมมีแก้วแล้วครับ จริงๆแล้วพวกผมชื่อสุนนะครับแต่ก็เรียกใครก็เรียกผมจาตูมหมดเลยผมก็เปลี่ยนเป็นจาตูมดีกว่าครับ นะมีตัวกูดนะเพื่อนนะ
ไม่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 ต้องบอกคุ้งเหรอกุ้งอ่ะ
ไม่ <laughs> ไม่ต้องคุณ
แบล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  อันนี้เบียร์ของใครครับ
ฮะ ไม่มีเจ้าของ
ของผมเฮ้ย มากครับวันนี้คุณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราช่อง
หนูแก่แล้ว
อ่า ชินโจเอ็กดีมไทยแลนด์หรือชินโจมอเตอร์คอร์สพาท่านมาชม บ้านมิสเตอร์กู๊ดครับดีครับมิสเตอร์กู๊ดครับ
ครับครับ
คุณออกบ้านได้สวยมากครับ
Oh, thank you.
คุณใช้พื้นที่อ่าสองเมตร
เปิดทำที่เรา
คูณสี่เมตรในการทำบ่อ และมีระบบนี่ดูนะครับท่านผู้ชมครับ
พี่กู๊ด
พื้นที่แค่นี้
โอ้
แล้วก็นั่งนั่งทานข้าวนั่ง
อันนี้ของใคร
ตำรวจจับ
นี่ครับที่นั่งทานข้าวแล้วก็เล่นน้ำภายในบ้านครับ
พี่กู๊ดดู
ใช้พื้นที่แค่นี้จริงๆครับในการทำสระ
หืม
กว้างยาวเท่าไหร่ครับคุณคุณครับ
อะไรนะครับ
กว้างยาวเท่าไหร่กี่เมตร
อ่าประมาณสี่เมตรครับ
สองคูณสี่เมตรครับท่านผู้ชม
ใช่สองหุ้นสี่เมตรครับ
แล้วก็ติดหลอดไฟข้างล่างท่านผู้ชมเห็นไหมครับสวยงามครับไฟคงไม่ดูดนะครับมิสเตอร์กู๊ด มิสเตอร์กู๊ดออกแบบบ้านสวยมากครับท่านผู้ชมครับนี่นี่นี่เป็นส่วนของตัวบ้านครับตัวบ้านเห็นไหมตัวบ้านเนี่ยใหญ่เลยครับ ใหญ่มากตัวบ้านใหญ่มากครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
ผมไปดูไปปาปีที่แล้วครับ
ไปดูบาร์น้ำ
นี่ครับ
คาเฟ่แกดิบาร์น้ำ
เสร็จแล้วใน
บาร์น้ำ
แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับ มิสเตอร์กู๊ดทำ ที่พักส่วนตัวด้านหลังในการนั่งดื่มนอกบ้านนี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เป็นบาร์ครับบาร์เห็นไหม มีต้นไม้มี
ลุงศูนย์
มีแก้วมีอะไรครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
ลุงศูนย์
นี่ครับมีเบียร์
ศูนย์
สามารถกดเบียร์นี่ครับเบียร์เนี่ย
ลุงศูนย์
เบียร์สดเสียบไว้นะครับกดมาดื่มได้เลยครับเนี่ย นี่ครับไอเดียของมิสเตอร์กู๊ดดีมากครับท่านผู้ชม ทำทำเลในบ้านให้น่าอยู่ พอเล่นน้ำเสร็จก็มีที่อาบน้ำอุ่นตรงนี้ข้างนอกครับ นี่ครับแล้วแกก็จะมีตู้ไปรษณีย์ตู้ ด้านหลังเป็นที่เก็บอุปกรณ์เป็นด้านหลังทำเป็นสนามกอล์ฟซึ่ง ซึ่งเขาใช้พื้นที่ เนื้อที่บ้าน ให้เป็นประโยชน์ไม่ต้องไปพาลูกไปเล่นน้ำไม่ต้องไปตีกอล์ฟที่ไหนด้านหลังบ้าน
ลุงศูนย์ลุงศูนย์
ด้านหลังบ้านมีสนามกอล์ฟใช่ไหมมิสเตอร์กุ๊ดนะคุณพิมพ์
ลุงศูนย์
ไดกอล์ฟไดกอล์ฟอยู่หลังบ้าน
ด้านหลังบ้านมีที่ไดกอล์ฟใช่ไหมครับ
ลุงศูนย์
ใช่ใช่มีครับหมู่บ้านสมเอ่อวันเมียว
ทำหญ้าเทียมเนี่ยด้านหน้า อันนี้ด้านหน้า
ลุงศูนย์ลองเปิดไอ้นี่ไม้ไผ่ดูดิ
ทำไมถึงทำไมถึงชอบทำแบบนี้ครับทำไม
ชอบ
ถึง
ชอบอะไรครับชอบชอบว่ายน้ำชอบทุกอย่างครับว่ายน้ำสบายสบายเอ็งเปิดประตูทำไมครับเล่นเล่นได้เล่นได้
ทำสระว่ายน้ำ อืม
ที่โยนโยน
อ๋อครับ
นั่นแหละ ดูไม้ไผ่ดิลองเปิดไม้ไผ่ดูนั้นดูดิ
คือ คือที่มิสเตอร์กู๊ดทำอย่างนี้เพราะว่าเขาว่าระบบการหมุนเวียนของร่างกายเนี่ย ถ้าเกิดว่า มันมีที่เล่นน้ำมีอะไรมันทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่า
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับ
ทำงานสดาทุกอย่างครับมา
ครับ
สระว่ายน้ำครับ
ครับทำมามันต้องมีบ้างรีเล็ก
ครับ
มันจะหนาวไหมบางวันหนาวไหมครับ
ไม่
หนาวครับเย็นดีครับทุกวันครับ
เล่นเล่นทุกวันเลยไหม เล่นทุกวัน ทำไมถึง มิสเตอร์กู๊ดมีความคิดยังไงถึงทำบ่อ เล็กๆไว้อาบน้ำในบ้านนี้มีความคิดยังไงครับ
Yeah, I don't know. I don't know. Okay.
นะ
That's enough. Cut, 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 cut.
ไม่รู้ไม่
<laughs> อายอายแน่นอน
อายอายนิดหน่อยครับอายนิดหน่อยก็คือไม่ไม่มีเหตุผลครับดูเอาเองก็ได้ท่านผู้ชม ก็อุ้ยมันอยู่ นี่ครับทำบันไดทางขึ้นตรงนั้น
But you can open the, the dark.
โอ้โห สวยงามอันนี้คืออะไรนะมิสเตอร์กู๊ด
ที่โยนที่โยน
อ๋อพี่มิสเตอร์กู๊ดจะบอกว่า ทำที่เล่นอะไรวะเดี๋ยวดูดูนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม
ไหน
นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาอ่ะแมนยูมาอ่ะลูก อ่าโอเค นี่แมนยูมา เดี๋ยวก็จะลองนะเดี๋ยวผมจะลองก่อนนะ อ่านี่ครับผมจะลองก่อนนะ โอ้โห โอเคครับดีมากครับ โอ้ยเนี่ยครับเดี๋ยวไป
มา
นี่ครับ
ดูเนาะ
เป็นการวัดฝีมือ
แป๊บ
โอ้โหอ่ะ
แป๊บ
โอ้ยอ่ะ โอ้ย เอ้ยอ่ะ โอเควันนี้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะครับขอบคุณมิสเตอร์กู๊ดมิสเตอร์พิมพ์นะครับขอบคุณน้องเล็กบ้านสวยมากครับนี่ครับท่านผู้ชม
ขอบคุณมากครับ Thank you.
เฮ้ยลูกศร เมื่อกี้หนูยิงเข้า
สวัสดีครับ
ลูก ศร
Barking over there. Oh, it's just it's, there's just no peace and quiet. You got birds and you got music and you hear. Oh, yeah, that's pretty good. Right. But you just do the best you can. Yeah. Mm. <laughs>